ที่ไหนมี snipe ที่นั่นมี bomb โอ้
ก็ทราบ
อิงอันนี้ของมึง
Ultimate accelerant here.
มาเก็บ อย่าให้เป็นแบบเมื่อกี้อีก ถ้ามึงจะเอาแบบว่าดูดเลือดมา
<laughs> อย่างนะบอม ก่อนหน้านั้นน่ะที่กูใช้ไปกูใช้เพื่อช่วยมึงนะ
ก็ถึงได้ให้มาเก็บไง จะได้ใช้ช่วยกูบ่อย
โอ้ยยี่
ๆ อะไรอย่างสวังดีอย่าง
ถ้าจะ ถ้าจะใช้ช่วยมึงกูเอาอันเล็กไปดีกว่า
<laughs> เอาไปเถอะหน้าคิดพูดมากนะ
Take your time. The ring is close and there's a whole minute to play.
อันนี้ไม่เอาดูดเลือดเลยสัตว์
เอาดูดเลือดไปก็ได้ เอาปะ
Backpack here. Level two.
เอาอยู่แล้ว
Evo Harvesters are now available.
Optics here. Sniper.
<laughs> ไม่หยิบละหน้ากูเลยเฮีย
<laughs>
ไอ้เฟลตเอ้ย
ด้านในอ่ะมีเต็มเลย
ไปเถอะ go bro
We'll be well positioned there.
นำนำเลยเพื่อน
เมื่อกี้เราลบเท่าไหร่วะหรือเราบวก
กูไม่รู้ว่าได้ประมาณที่หก
ที่หกก็บวกสักสี่สิบเอา
ไม่ก็ห้า
บวกสักหกสิบเอา
น่าจะอยู่ตรงนั้น
เก็บมาเพื่อมาทิ้งอะนะ What is the bill mean? Well
ฮ่าฮ่าฮ่า
เหรอมันมันไม่น่าใช่มั้ง
ญี่ปุ่นก็ ดับเบิลยู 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 อ่ะฮ่าฮ่าฮ่า
เหรอ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
Perfect hit.
ดาววันดาว
Enemy there.
ตรงนั้น
Cut down an enemy.
ตามมาหน่อยดิ
ตรงนั้นเช่นกันซ้ำไม่ได้ไม่มีปืนระยะไกล
ตายละ ซ้ำไปแล้วซ้ำไปแล้ว
One. I'm under fire.
อ้อครั้งนี้เพื่อนปักฟอร์แบ็กเป็น
These bonds are pitiful,
บอมหลังเข้า
allowing themselves to be caught. Reloading. Going there.
เอาบอม
หลังเขาก็วิ่งสิ
ตัวเดียว
อ้าว
อ้อย
มึงไม่บอกอ่ะ
ไอ้เหี้ยปล่อยกูเลยเออโคตรใจดีเลยอ่ะ
ก็มึงไม่บอกว่ามีกี่ตัวกูผิดเหรอ
Recharging shields.
งั้นก็มาดิ
ก็นึกว่าตอนแรกมึงจะวิ่ง มาช่วยกูจริงอ่ะ
Enemy's shield.
ก็พอมึงไม่บอกไงเล่า
ไอ้เหี้ย
Recharging shield.
ไม่บอกแล้วกูจะตรัสรู้ไหม
ต่อให้มาทั้งตี้
Remain
ต่อให้มาทั้งตี้มึงก็น่าจะมาช่วยกูยิงนะ
pitiful squad. Leveled up.
มึงไม่บอกแล้วกูจะตรัสรู้ไหมเล่า
I should sharpen the skill.
ไอ้ เหี้ย
But which?
bro
ผมต่อให้มันมาทั้งตี้มึงก็ควรจะมาช่วยกูนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนฟอร์แบ็กเอานั่นวับแล้ว
ไม่ไม่ต้องมา
ฮะคือ
Not so fast.
Crack a, a
Target there. Moving that way.
down down one down
With no way out.
It's down.
Shield. Enemy in the distance.
I have ultimate. Come here, come here. ลิ้นพันแล้ว
Tearing away. I'm under fire. Reloading.
รีแป๊บ
Shields are
อุ้ย
down.
Take my ult, take my ult, take my ult.
Using a void nexus to relocate.
I'm going back. Um but thanks.
Not used to taking bodies off the ground.
อิงกลับมา เพื่อนเลย ขอให้รอดปลอดภัย
พยายามอยู่
ไม่
ไม่ทันละ
ไม่
ดอม
อะไร
Shields are depleted.
กูวาร์ปตามมึงมาตามที่มึงพูดเลยครับพี่
Recharging.
ใช่ใช่แต่เพื่อนไม่มาไง
ไอ้แล้วทุกครั้งที่กูวาร์ปตามมึงมากูจะต้องตายตลอดเลยไหม
แต่เพื่อนไม่มา ก็เพื่อนมันไม่มา ถ้าเพื่อนมันมาเราจะมีกำลังยิงเพิ่มขึ้นตั้งหนึ่งนะเว้ย
ไอ้กำลังยิงแค่จะเป็นศูนย์เลยเมื่อกี้ รีไปยิว
One down man nice.
Shields are depleted. Recharging.
เพื่อนมันก็ชุบกูแล้วมั้งไวสัตว์
These bonds aren't easily broken. Caught like a rat in a trap. Enemy shield cracked. Reloading. Reloading. Healing.
จริงมันสู้กับเรานี่มันเสียทรัพยากรหนักมากเหมือนกันนะ
This will bind them.
กูนี่เสียชีวิตแล้วนะปุ๊บอะ
Caught like a rat in a trap. Reloading. Heal, heal, heal. Moving that way.
สแกนให้หน่อยดิ
ครับ
Healing.
เลยอ่ะ
อย่าตาย
อุ้ยเต็มแหละ
โอเคงั้นเราเข้าตรงๆกันเลยนะดีที่สุดแล้ว
Twenty-one.
We'll be well positioned
มันมันพูด
Twenty-one dude.
there.
มันพูดเฮียอะไรนะ
ไม่รู้น่าจะเป็นเวลาวงมั้ง
เหรอ
อืมเป็นที่วันเมื่อกี้
อ๋อใช่สแกน
I'm going there.
ไปตรงนี้ก่อน เพราะยังไงวงก็อยู่ฝั่งเนี้ย
You would be wise to follow.
กูว่าอยู่ตรงแถวๆเนี้ยอ่ะสองเนี้ยอันนี้อ่ะอันนี้อันนี้กูว่านี้
That location interests me.
อืม
โอ้ไม่ใช่แต่ใกล้เคียงกันมา
Survey beacon there. The enemy is in striking range. Healing.
Enemy here.
Come down slow slow.
Taking fire. Caught like a rat in a trap. Boom! Tracker set. Frag out.
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเรากลับได้นะ เอา get back to the portal.
Void Nexus. Use it now.
ไป
เขากลับทางนู้นมันดีกว่าไงล่ะ เพิ่งสังเกตว่ามันยังอยู่ในวงอยู่
Going there.
หลังเราหนึ่งตี
หลังโอ
หนึ่งตัวหนึ่งตัว
หนึ่งตี้หนึ่งตี้
Caught like a rat.
เอาตัวเนี้ยใกล้ตายละนัดหนึ่งนัดหนึ่งนัดหนึ่ง
กูก็จะตายเหมือน กัน
I'm under fire.
นั้นหนึ่งมันไม่โดนนะสิประเด็นอะ Don't use the wall.
Our squad mate fell. Avenge them. Shields are depleted.
Uh, I think you die.
Recharging.
Going to die, bro. Uh, no. ทันป่ะอันเนี้ย
Moving that way. Replicator far off.
ไม่รู้
ยี่สิบวิ
It could be of use.
My bad. ไอ้เหี้ย
Tearing through reality. Ten seconds.
หนึ่งตัวหนึ่งหนึ่งตัวหลายรอบแล้วเราอะ
ตอนแรกมันมาเพิ่งตัว
นั่นสินะ
ในวันเด็กซัสมันจะเห็นอ่าฝั่งข้ามมันแดงๆเห็นมากสุดหนึ่งตัว
ใช่
Warning. Ring movement in progress.
ประเด็นคือกูยิงไม่โดนนะนัดท้าย
อืม
น่าเสียดายเหมือนกัน จะเกิดนอกวงหรือเกิดในวง เกิดนอกวง safe กว่าในวง
I've secured the banner.
เลือกเอา
They get a second chance.
อืม
I have reached the maximum level.
ไหนอยากอยากกูเกิดไหนก็เรื่องของมึง
Acceptable. Calling down a respawn beacon.
<laughs> นี่นะผม
Care package being delivered.
อ้าวหันไปทางนี้
หืม
<laughs> หมายความว่าไงนะ
ก็หันมามองไงเผื่อมันมีตัวมาแล้วกูตาย กูไม่มั่นใจว่ามันกำหนดกำหนดทางหันได้ด้วยหรือเปล่าเวลาแบบมึงลงอ่ะ ไม่เคยเช็คเหมือนกัน
น่าจะได้นะ
ไม่ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
เขาตีกันอยู่
ตรงไหน
ด้านขวามึงตรงนั้น
มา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 กูเป็นคนใจเย็นกูไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ใจเย็นก็เฮียแล้วเที่ยกูเล่นกับมึงกี่เกมวะไอ สัตว์ใจเย็นพ่อ
Mark me.
<laughs> กูใจเย็นทุกเกม อย่ามาหมิ่นประมาทนะ
ใจเย็นแม่มึงไงสัตว์พากูไปตายทุกรอบ
กูใจเย็นสุดแล้ว
ความร้อนมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
I want the triple take, bro.
มันอยาก ได้ triple take เหรอ
Can I take the triple take?
เออ
Of course.
I'm going for the triple take.
กูชอบมันนะ มันเจ๋งดิ อะ
I now have an enhanced weapon.
เห็นด้วยมั้ย
Stocking complete.
อืม
Extended light mag here. Level three. Extra supplies. You would do well to use them. Replicator incoming.
Hey, is the triple take is taken?
Come here.
Marked my next location.
Come here.
Alright, coming. Where's the triple take?
This.
I'm going there. You backpack here.
อิงมา เก็บมา
Level three.
Where is it?
แหมกระเป๋าย้ายใหญ่แต่ของมันโล่งโล่ง
ปกติ มีอะไรผิดปกติตรงไหนกันล่ะ
Meet me here. Shooting. I'm under fire. Pitiful.
No, don't die, don't die.
Allowing themselves to be caught.
Don't die.
กูมาอยู่ด้านล่างแล้ว กูไม่ อยากอยู่ด้านบน
Caught with no way out. I need shields.
Oh, they took the triple take.
Oh, you have to kill them.
Alright, alright, let's let's try to kill them.
<laughs>
I'm under fire.
เฮ้ยอ่า It's okay, bro.
No, come here.
Not okay my friend.
Take my ult, take my ult, come here.
Warning. Ring Plan in place. I'm down.
รีบกดเลยรีบกดเร็วเร็ว
กูปากกูปากกูปากอ้า careful, bro, careful.
Play recklessly.
Focus, focus the portal.
I like that.
ไปโยไปโย
This will bind them.
Bullseye. Enemy.
มาละมาละชาร์จมาละชาร์จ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 
Setting a tracker. Tracking an enemy.
Run.
กูไปบ้านกลางแล้วบายละ
Run for your life. Oh my god.
Going there.
ไม่ใช่ bro. บ้านกลางมี บ้านไม่กลางก็มี กูทำอะไรไม่ได้ กูได้แค่นิ่งไว้เพื่อเอาชีวิตรอดโทษทีว่ะเพื่อน กูจะชุบพวกมึงยังไงวะเนี่ย
ไม่มีโอกาสชุบแล้วมั้ง
เฮ้ย
ยกเว้นถ้ามึงจะวิ่งไป
I'm inside the next ring.
เร็วๆอ่ะ
Now to plan my next steps.
หนึ่งนาที
I'm under fire.
กดอันตีหนีได้ไหมเนี่ย
Replicator dropping.
ฟึ้งเอายังไง
รีบๆวิ่งเถอะไอ้สัส
เงียบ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 กูหาอยู่
อ่ะแม่มึงอ่ะไม่ใช่เวลาหาแล้ววิ่งไป
Clearing away.
ไอ้ยมันคือเวลาหา โอ้โห มาสักไกลใช่
Recharging shields.
เป็นหกปาร์ตี้ที่น่าโดนยิงเนาะ
I'm under fire. I have the banner. We must correct their failure. Finding them. forty-five seconds until close. Taking fire. Recharging shield.
กูจะชุบมึง ไงวะเนี่ย
I have thirty seconds. Plenty. Shields are depleted. Recharging. Healing.
บอกกูทีกูชุบไง
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
Allowing themselves to be caught.
มันโกรธมันเกลียดอะไรมึงขนาดนั้นน่ะ
กูจะรู้ไหมเนี่ย
ไม่มีคิวแล้วเหรอ
อืม
มีแล้ว แม่
Shields are depleted.
มันโกรธมันเกลียดมึงมากจริงๆอะ
Recharging.
ข้าง หลัง
I'm inside the next ring. Now to plan my next steps. These bonds aren't easily broken. Taking fire.
เปรตเอ้ย
อ่าแต่มันว้าไปทางนั้นน่าจะมอกวงไปแล้วใช่ไหม
Repairing damages.
ไม่เชิงหรอก
Repairing damages.
ตรงหน้ามึงเลยมึงเลย
Taking hit.
อีเด็ก
<laughs> คิวก็จะไม่มี
เฮ้
บอมมันน่าจะมีร่องตรงกล่องอยู่ยังยิงผ่านร่องวะ
Repairing damages.
เอ้ยกูไม่ตาย หรอก
Two squads left.
<laughs>
Taking hit.
นั่นไง
Heal, heal, heal. Grenade.
อ้าว มันจะโกรธอะไรกูวะ
เฮ้ยชาร์จเป็นคนมีคนชาร์จเข้าไปแล้ว อ้าวเฮียเฮีย
เงียบ
Forty-five seconds until close. I'm under fire. Phase tear ready. Recharging shields. Focus.
เฮ้ยมึงโกรธอะไรกูวะไอ้เหี้ย
Enemy shield cracked.
มึงแค้นอะไรกูกูถามมึงจริงๆเหอะไอ้เหี้ยกูไม่ทำอะไรกูไม่ฆ่าพ่อมึงเลย
มันเป็นแอด
Something
มันเป็นแอดตัวเดิมที่เล่นมึงด้วยนะ
lesser.
กูรู้มันแค้นอะไรกูขนาดนั้นวะมึงมานั่งตอบทุกกูไหมกูไม่ทำอะไรให้มึงโกรธกูยังไม่ได้ยิงมึงเลยอ่ะ
Charging
My God.